สบายดีพี่น้องมาทุกคู่ทุกคนนะจ้ามื้อนี้อ้นกับสาวกุ้งพากันมาเก็บหมังหอยพี่น้องฝนตกหมู่บ้านนี่ยันหอยมันออก หอยก็เป็น ประเภทหอยแดงนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เขาออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องมาเลาะเก็บหอย พากันหาแนวกินเด้อพี่น้องเด้อมาหาเก็บหอย มาขุดกระปูก็บ่มีอันนั้น บ่มีเสียม เราจะไปยืมเสียมน้ำเจ๊ติ๋มพี่น้อง สาวกุ้ง ได้บ่หอย
สวัสดีพี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งนะหอย หอยเป็นหอยแดงนะพี่น้องเด้อ จะเป็นหอยแดงแบบนี้ เก็บอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง หอยกับมันก็บ่อยากมีปานใด แต่ว่าคันเราเก็บไปเรื่อยๆนี่มันก็คือสิมีอยู่พอกินอยู่พี่น้อง นี่ก็คือทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาพากันมาเก็บหมากหอยเด้อพี่น้อง นี่คือทุ่งไร่ทุ่งนาที่เฮาพากันมาเก็บหมากหอยสาวกุ้งเพิ่นไปเบิ่งแล้วบ่ฮู้ว่า สิมีหรือบ่เดี๋ยวอ้นย่างมาเบิ่งน้ำอ้นอยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บหมากหอยแล้วก็สิพากันเก็บผักขี้เหล็กเมื่อต้มน้ำพี่น้อง ผมเมื่ออ้อมเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่น้องสู่นุ่งกินพี่น้องเอ้ย เพราะเฮามีแต่ซื้อซื้อซื้อตลอดมันก็บ่ ไหวพี่น้องเฮาก็บ่มีเงินมีคำถึงขนาดนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงวิกฤตนี่พอประหยัดได้เฮาก็อยากประหยัดเด้อพี่น้องตัวใดมันกินได้ก็กินไปก่อนหาได้ก็ หากิน แต่เบิ่งน้ำแดงมันคือสิบ่มีพี่น้อง ถ้าบ่มีแถวนี้เฮาก็สิไปเบิ่งอีกแถวหนึ่งพี่น้องอยู่ฟังพุ มีบ่กุ้ง มีแต่ไข่เครียด มีแต่ไข่เครียดเพิ่นว่าบ่มีอ่าหมักหอย อยู่ตามผู้เจ้าว่ามีเนาะอยู่ผู้ เดี๋ยวก็เลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนพี่น้อง มีบ่มีนะก็จะไปหาหม่องใหม่จนมันพอกินพุ่นละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแถวนี้พี่น้องบางทีมันมี หาตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละบ่มีบ่อนหนึ่งเราก็ไปบ่อนหนึ่ง กองสั่นขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคน มันน่าจะมีแบบเป็นประเภทห่วยพี่น้องหอยนี่ มาเบิ่งอยู่นี่บ่มีซ้ำน้ำกุ้งเนาะเดี๋ยวเราไปหาบนใหม่พี่น้อง หาจนพอได้กินด้วย
ขาวๆมันคือสิได้นะ
หลังจากเก็บหอยแล้วก็ว่าสิพากันไปหาเก็บผักขี้เหล็กนำเบิ่งซะก่อนพี่น้อง สถานการณ์ ได้มาเก็บหอยอยู่น้องนี่ต่อเลยพี่น้องเด้อ น้องนี่ก็น้ำแดงขนาดเลยน้องเนี่ยคือน้องอ่า บัวที่สาวลี่กับเอื้อยเพิ่นเคยมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อมันก็ใกล้ๆกันเลยพี่น้องมันอยู่ในอ้อมแอมนี่แหละบริเวณนี้ แต่น้ำขุ่นเด้อพี่น้อง บัวสิเห็นหรือบ่ แต่น้องนี่มีปิงค่ะบ่มีปิงลงไปดึงเอาสายบัวพี่น้องมาแกงกิน แต่ว่าย่านปิงก็เลยหาหลอกเก็บหอยยังหลอกทางแคมพี่น้อง
ที่มีตาหูกระปู กระปู
หูกระปูลายเนาะเฮาบ่มีเสียม
กดใหม่
เฮาบ่มีเสียมพี่น้องเฮามีเสียมแล้ว เอาเสียมมาขุดเอากระปูน้ำได้กระปูมากินเดี๋ยว มื้อนี้เฮาเก็บหอยไปซะก่อน
ได้อยู่บ่หอบมัน หนึ่งป้าให้กระปูนะป้า
หูกระปูขุดใหม่ๆเนาะ
ใหม่เลย นี่นะ แล้วลงไปดู
ดอกบัว บ่ได้ดอกย่านปีงลายได้อยู่นี่ เอามาเก็บอยู่น้องน่ะกับบ่ได้จักหน่วยพี่น้องมาหอยเดี๋ยวมา หน้าทงนี่พี่น้องเดี๋ยวว่าเบิ่งน้ำกันว่าสิได้หรือบ่ มาหอยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็จะเพิ่นไถนาละ เฮ็ดนาปีต่อ เฮาย่างขึ้นไปเทิงนะพี่น้องก็จะเป็นห่านเจติมเด้อพี่น้องเด้อย่างขึ้นไปเทิงนะเพราะว่าอันนี้ทางครัวทางไปครัว สะพานไปทางสะพานนะพี่น้องเด้อ สะพานกว่ามิตรภาพนะฮะเลาะเก็บเบิ่งอยู่ตรงไหนตรงหน้าอยู่นี่บ่มี ก็สิได้พาสาวกุ้งเมื่อพักผ่อนจักหน่อยจึงพากันไปหากินต่อพี่น้องหากิน หาผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อมาต้ม มาอ่อมกิน มาหอยกับพอดีได้ใส่แล้วนั่นพี่น้อง อ่าได้ประมาณมันกรอบหนึ่งแหละมาหอยก็เอาเอาไปใส่อะยัง อ่อมหอย เอาหัวมันใส่เอามันบ่มีหอยจูบพี่น้องหอยจูบได้บ่หลายหน่อยเดียว เฮามาเบิ่งตามห้วยพี่น้องตามคลองว่ามีหรือบ่ อยู่บ้านอ้นหลายพี่น้องมาหอยนะ หลายแท้หลายว่า มีกระปูพร้อมพี่น้อง มันมีหมากหอยเลย นั่นกระปู กระปูตายพี่น้อง กระปูตาย กระปูนิ่มๆ ตาย นี่จะเป็นหนทางพี่น้อง คิดว่าน้ำสิเลิก น้ำบ่เลิกซ้ำ เสียงรถแล่นมันก็จะกองเข้ามาในพี่น้อง บ่มีมักหอย เฮ้ยเสียงรถแล่นเป็นตาย้านเลยพี่น้องเลย อ้นเห็นมักหอยอะพี่น้อง อ้นเห็นมักหอยหน่วยหนึ่ง อ้นเห็นมักหอยหน่วยหนึ่งแล้ว อยู่ในกองสะพานเนี่ย มันจะทะลุเบื้องนี้ แต่ว่ารถแล่นผ่านอัน หนทางอยู่เทิงพี่น้องรถแล่นอยู่เทิงเฮาอยู่ลุ่มแต่ว่ารู้สึกว่าเสียวหนังหัว สอดภาคพี่แล้วพี่น้องบัดนี้ ภาคพี่ก็จะเป็นแบบนี้
ป่าเนาะ แต่
มีป่าบ่
ป่า ว่ามีป่าอะไรในรถก็เลยป่า
นั่นแหละน้ำมันต้องหลายกว่านี้มันจึงแหลกขึ้นแหลกลงได้ คู่เขาได้จะอยู่หุ่นบ่
ที่ป่า
ป่าหยัง
ป่าฮ้อนนะ
กับเรื่องมีฮะมีป่า เฮาบ่ได้เอาเบ็ดมาหย่อนเนาะ เอาเบ็ดมา เอาเบ็ดมาหย่อนสิเบ็ดสิหยังนะพี่น้องพอได้ปลากินหาปลา
เอาให้ว่านบ่ได้บุญมีแต่ตรงนี้
อ้าปลาตัวใหญ่นั่นแหละฮะ ฮะ อ้าพี่น้องปลา
ที่เป็ด
สิเบ็ดคือสิได้อยู่นะเบิ่งนี่ เออเฮาบ่ได้เอาเบ็ดมาหย่อนเนาะ มีแล้วมันบอนอยู่นี่นะพี่น้องป่า เออพอเฮาบ่ได้ซื้อเบอร์หอยบ่หาจับอยู่นี่ฮะยื้อเอาในหากุ้ง รถกระแล่นอยู่ทางเทิงพี่น้อง เฮาก็ลอดสะพานนี่ข้ามมาทางเบื้องพี่ มีป่าพี่น้องอยู่นี่นะ ป่าบวนอยู่มีป่าขนาด มีกระโตบ่ใหญ่ตัวน้อยๆ มีกันงัวเด้อพี่น้องเด้อขนาด มีคนไล่เจ้าของงัวเจ้าของควายพี่น้อง กล่องงัวควายพี่น้อง มาเบิ่งมาหอยพี่น้องเห็นมาหอยอีกแล้วนี่ หอยก็อ้ายอึดแต่แท้พี่น้อง อึดขนาดเลย หาไปเนี่ยพี่น้องเลย ปลาก็มีกระปูก็มีพี่น้องนี่นะ กระปู กระปู ตัวน้อยๆ โอ้มีหลายตัวอยู่นี่คุเขาได้ใส่กุ้ง หาก็รอดมากลับคืนพี่น้อง เดี๋ยวมาหมักหอย กลับไปเบื้องนั่น สาวกุ้ง ได้หอยหน่อยเดียวเรากุ้งนะ สอบผักนี่คือเก่าพี่น้องเลย บ่มีหอยอึดแท้ๆพี่น้อง
คือจะบ้านแล้วเนาะป๋าเนาะ
แม่
ใส่กระปูสองโต
หอยเฮาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเลย
ได้เขียดตัวนึง
เครียดอ้นคุบเอาได้ตัวเดียวเครียดให้พี่น้อง